ตู้พิเศษบินดุมาทั้งที บี้ตั๋วเหลือเท่าไหร่ใส่ให้สุดพร้อมก้าวข้ามขีดจำกัด สวัสดีครับ มาพบผม macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ UGPhone เป็นแอปพลิเคชันให้บริการเช่ามือถือบนระบบคลาวด์สามารถปล่อยบอทฟาร์มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เหมาะสำหรับคนที่มี ไอ ดี เกมเยอะมากมาย แต่มีมือถืออยู่เพียงเครื่องเดียว ราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาทต่อวัน แพ็กเกจแนะนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี ปลอดภัยไม่เปลืองเน็ตเพราะปิดเครื่องก็ยังฟาร์มต่อได้ โหลดผ่านโค้ดนี้รับส่วนลดถึง เจ็ดสิบ บาทได้จากช่อง macronoz นี้นั่นเอง อย่าลืมโหลดมาลองใช้งานกันเยอะๆนะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกถูกที่ช่วยเป็นกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกม Line Rangers ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby เก้าร้อยแปดสิบแปด Ruby หรือเกมอื่นๆอีกมากมายสามารถจัดกันได้ที่เพจร้าน MARUSHOPNO หนึ่ง มาครับ มาพบกันในวันปิดลีก พี วี พี อีกเช่นเคยแต่ไม่ใช่ซีรีส์ พี วี พี มาราธอนแต่อย่างใดและในวันนี้มีเซอร์ไพรส์สำหรับตัวเกมทำให้ผมใจเต้นเนื้อเต้นไปอย่างมากครับผมสำหรับตู้ Ranger พิเศษรับบินดุนั่นเองนะครับผมทำไมผมถึงต้องตื่นเต้นรู้ไหมทุกคน เพราะตู้นี้ผมเป็นคนขอร้องผ่านทางทีมงานไทยไปนั่นเองนะครับผมขอไว้ตั้งแต่ช่วงครบรอบ สิบจุดห้า ปีก่อนที่บอสมืดจะมานั่นเองเนาะสำหรับตู้กาชานี้ว่าเฮ้ยบินดุเนี่ยปีแล้วมันค่อนข้างเวอร์เลยนะผมและนานๆจะกลับมาให้เปิดทีนึงและ rate มาครั้งนึงเนี่ยโอ้โห ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ในช่วงธันวาคมที่ผ่านมาช่วงคริสต์มาสนั่นเองเนาะใครที่เปิดอยู่เป็นหมื่นๆตั๋วน่าจะรู้นะครับว่ามันไม่ออกเลยนั่นเองแต่ในวันนี้ผมมันมาปรากฏอยู่ที่ตรงหน้าแล้วแล้วต้องขอขอบคุณทีมงานไปอย่างมากที่รับฟังเสียงของผู้เล่นนะครับผมดังนั้นครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกาชากันเลยดีกว่าโดยต้องขอสารภาพทุกคนไว้ก่อนเลยว่าใน ไอ ดี หลักของผมเนี่ยสำหรับสมุดสะสมปกติผมอัพ Ranger Max เรียบร้อยเนี่ยผมจะไม่ได้กดรับ Ruby โดยทันทีทันควันนะครับผมผมจะดองเอาไว้เรื่อยๆเผื่อใช้ใน Android บ้างเผื่อใช้ใน iOS เติม Ruby เพื่อซื้อขนลงขนลุงอะไรทำรีวิวให้เพื่อนๆดูนั่นเองนะครับแต่อย่างที่ทุกคนเห็นครับผมผมได้เผลอกดรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเห็นได้ว่า Ruby พุ่งมาถึง แปดร้อย Ruby นั่นเองนะผมทำให้ผมมี Ruby Total ทั้งหมดณตอนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ นั่นเองซึ่งมันเหมาะจอเหมาะจอกับตู้บินดุนี่เหลือเกินฉะนั้นเปิดไปก่อนเลยครับตั๋วห้าใบครับผมจากหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าใบนะและไม่ออกด้วยเอาไปกดกาชา F กันก่อนเมื่อกี้ถือน้ำจิ้มนะครับยังไงดีไหนเป็นใจไหมโอ้โหไม่น่าเป็นใจเท่าไหร่เลยแต่ว่ากลับมาเปิดกันก่อนนะครับผมไปตั๋วเราค่อนข้างที่จะเยอะโอกาสออกก็น่าจะพอมีแหละนะครับแต่ว่าบอกตามตรงตอนนี้ใจค่อนข้างร้อนนะครับผมผมอาจจะกดกาชา รัวๆกันสักหน่อยเนาะก็คงไม่ต้องตกใจกันไปแต่ว่าเวลาใจร้อนทีไรบอกตรงๆว่าไม่เคยออกนะแต่ว่ามันอยากได้อะทำไงอะนะครับรอมาเป็นปีๆนะยังไงดีขอหน่อยได้ไหมบินดุเนี่ยเออชื่อเสียงเลื่องลือนะครับผมสู้คนอื่นเขาชาวบ้านชาวช่องเขายากยากเวลาไม่มีเนี่ยนะเดี๋ยวดู rate นิดนึงสิมีไหมสำหรับโคนี่บินดุไม่ใช่มีแต่หน้าตู้นะโอ้อยู่ล่างสุดเลยนะครับผมเมื่อสักครู่นี้โอเคไปลุยต่อเนื่องผมอีกห้าใบเจมนักเวท ไม่ต้องเอาตัวเกลือมาใส่ตู้นี้ได้ไหมเนี่ยถ้ามันมีแต่ตัวเกลือเหมือนตู้ธรรมดาเลยวะทุกคนโอ้โหสุดจริงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าใบที่เหลือไปต่อเนื่อง รอบถัดมายังไงขอหน่อยได้ไหมอืออมยิ้มกะโหลกเบาเฮ้ยเจ็ดดาวรัวๆเลยว่ะสมเป็นตู้ออกแสงมืดจริงๆประจำอือบ่นปุ๊บมาเลยแสงมืดนะครับไม่เอาตัวนี้โอ้โหตัวนี้มีแล้วในไอดีไม่ต้องเอามาทำโอ้โหตัวไหนมีแล้วนี่มาจังเลยนะครับไปกระชากเอ็กซ์สักรอบไปโอ้โหเจ็ดดาวล้วนๆเลยว่ะแล้วมาแบบโคนี่แสงนี่ใครจะเอาใช่ไหมมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเก่าแล้วนะครับบางก็บางด้วยเนาะแล้วก็ไม่ได้มีความเก่งกาจอะไรเป็นพิเศษสู้บินดุไม่ได้เลยเพราะไม่มีร่างเก้าดาวด้วยนั่นเองและโรบินฮูดก็ยังมาการบินไม่เอาครับผมอยากได้บินตอนนี้นะไปต่อเนื่องดีครับผมเหลือหนึ่งร้อยเก้าใบแล้วจังหวะนี้ผ่านไปอย่างรวดเร็วห้าสิบใบและเป็นการบินอีกแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหนี่ไงบ่นเยอะการบินใช่ไหมเอาบินไปเลยละกันแม่มดบินแม็กไปแล้วแล้วมีตัวสำรองไม่รู้กี่ตัวแล้วด้วยนะทุกคนในไอดีผมเนี่ยโอ้โหไหนดูดิมีอะไรบ้างเนี่ยมันมีทุกตัวเลยนี่หว่าในตู้นี้และกดแบบทีเผลอมายังไงดีอืมมายากลไฟโอ้โหมาทำเพื่อไปรัวๆเลยละกันด้วยความใจร้อนครับผมอาลิสเจียงดวงใจ ใจใครวะเนี่ยไม่ใช่ใจผมละคนหนึ่งและยังไงต่อฮะ เอ๊ะเดจาวูป่ะวะเนี่ยโอ้โหอะไรวะเฮ้ยเกินไปป่ะน้องโอ้โหคอนเทนต์วิ่งเข้าใส่อลิสสามตัวติดอะไรวะเนี่ยตั๋วหายไปสิบห้าใบไม่งั้นนึกว่าเดจาวูนะโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยเกินไปเปล่าน้องมากาชาเอฟเอาให้หมดเลยแล้วกันดูทรงแล้วไม่ค่อยมีดวงเอาเกลือทิ้งไปเอ้ยเจ็ดดาวโอเคเอามาต่อเนื่องครับผมค่อยมีทรงหน่อยหกสิบเก้าใบสุดท้ายยังไงดีมาหน่อยได้ไหมโคนี่ ฟาดลงไปแล้วกดไปเลยครับผมนะจังหวะเดียวกับที่แอนิเมชันมันโคนี่ตีนะครับมันมักจะชอบออกเนอะหลายๆคนก็มักจะใช้สูตรนี้กันผมก็เลยขอลองบ้างนะครับและยังไงดีโป๊ะอือหือมงกับปลาลักอุตส่าห์ลูกเล่นเยอะไม่ออกให้เราเลยไปต่ออือหือโคนี่แม่มดน้อยอยากได้โคนี่แหละแต่ว่าขอเป็นโคนี่ใน rate บินได้ไหมไหนดูดิ rate เท่าไหร่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด อู้ก็เยอะอยู่นี่ในคริสต์มาสที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี่คือ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะนี่เพิ่มมาเยอะมากนะฉะนั้นแล้วโอกาสการออกค่อนข้างที่จะถือว่าสูงกว่าค่อนข้างเยอะนะครับดีกว่าไม่เพิ่มโอกาสเลยเนาะและมูนดันเจียนมาทำเพื่อห้าสิบใบครับผมสุดท้ายแล้วนะจริงๆเรายังมีที่เก็บตุนเอาไว้ที่ยังไม่ได้รับอยู่นะแต่ว่าเอาเท่านี้ก่อนนะกันหัวร้อนเปิดให้ออกก่อนอือหือไอ้นี่มันมาสามตัวแล้วนะวันเนี้ยมาสู่ต่ำกว่าห้าสิบครับผมตั๋วจะมาได้ไหมปั๊บอื มูลทเนจร มูลหมูป่าไม่เอา โอ้โหไปกดบี้บ้างดีกว่าว่ะเสียดายตั๋วอยากเก็บไว้โคลาโบบ้างนะครับ เดือนหน้าอาจจะเป็นโคลาโบที่เราคาดหวังให้มากันก็ได้นะครับผมก็ต้องเก็บเผื่อเอาไว้บ้างนะครับ ดังนั้นรูบี้มาเลยได้ไหมแบบรัวๆไปรัวๆอือเจ็ดดาวมารัวๆกระแทกหน้าแบบมูนักข่าว โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โคตรเกลือจริงๆเลยว่ะอือคือแบบส่วนใหญ่นะถ้าคนจะได้นะผมเชื่อว่าไม่ห้าใบเลยก็เปิดไปเป็นร้อยสองสามร้อยครับถึงจะออกตัวหนึ่งนะโอ้นี่ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด นะเนี่ยโอ้โหต่อไม้ก็มาโอ้โหสุดยอดจริงๆว่ะพระเจ้าจอร์จมาเปลี่ยนภาษาเลยดีกว่าจังหวะนี้เข้าเกมเป็นภาษาจีนกับโคนี่เมดร่างธรรมดาครับผมมาไปที่กาชากันเลยดีกว่าครับผมใจมันร้อนรุ่มเหลือเกินเหลือแค่พันหนึ่งร้อยกับอีกตั๋วไม่ถึงห้าสิบแล้วนะครับประมาณสี่สิบเท่านั้น ก็เดี๋ยวไว้มายกที่สองแล้วกันเนาะถ้าหากเปิดไม่ออกปากธงไว้ก่อนเลยเพราะผมเชื่อว่าผมไม่ค่อยมีดวงกับพวกตัวบินผมไม่เคยเปิดเลยอือพูดปุ๊บมาปั๊บเลยตัวบินนะเอ้ยตัวนี้มันเพิ่มเลทในตู้ด้วยนี่หว่าเออว่ามันมีตัวปกติบินด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่แสงมืดเอาไปต่อครับผมยังไงดี รอบถัดมาเซอร์ไพรส์ผมหน่อยได้ไหมขอช่ำๆอือหมูเด้งโอเคได้หมูเด้งใช่ไหมได้เลยไปต่อเลยละกัน เก็บไว้ก่อนนะหมูเด้งผมจะยังไม่ย่อยทิ้งนะครับเพราะว่าผมเคยใช้สูตรหมูเด้งในการเปิดกาชาอยู่นะเผื่อมันจะใช้ได้นะครับผมขอเก็บไว้ก่อนไว้รอบถัดไปในการใช้รอบนี้ขอแบบสดๆก่อนฉะนั้นครับผมไปต่ออีกสามร้อยเลยละกันไม่ต้องรีรอป๊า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 อืมและยังคงเป็นไอ้บินสองหน่อนี้ที่เรามีเยอะแล้ว โอ้โหมันเพิ่มโอกาสบินอะไรวะเนี่ยบินใหม่ไม่เห็นบินเก่าท่วมท้นนะปลาตั๋วอีกต่อปะ เอาให้เกลี้ยงเลยอีกรอบนึงรอบสุดท้ายอือแม่มดบินไม่ใช่บินแบบนี้นี่มันไอ้โคนี่แม่มดไม่เอาโอ้โหปลารูบี้ยังเหลือไงไงโอ้โห ปีที่ผ่านมาเปิดยับยับไปเพราะว่ามันเป็นไหวพริบผมเลยไม่ค่อยสนใจมาจนได้ผมอย่างน้อยใช้กิววอร์ได้เออมันโหอยู่และอีกสามร้อยสุดท้ายปะปาปาปามาเลยไหมหน่อยนะหน่อยไหมอืมอืมเรียบร้อย
A few moments later.
ก้าวข้ามขีดจำกัดแล้วมาจัดกันต่อผมหน้าโหลดเข้าเกมเป็นภาษาจีนกับลุงเคร่างอัลตร้าเองอันนี้หลายคนแนะนำมาว่าเข้าไปลุงเคแล้วมักจะออกได้บินดุนั่นเองนะครับผมและผมไปทำการก้าวข้ามขีดจำกัดเห็นไหมรูบี้ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก รูบี้แล้วจากที่เมื่อกี้เหลืออยู่สองร้อยหน่อยๆเท่านั้นเองเนาะและตั๋วผมก็เพิ่มขึ้นมาเหมือนกันครับเป็นห้าสิบแปดตั๋วเพราะว่าเมื่อกี้นี้ไปรับตามกล่องของขวัญรับตามแพ็คอะไรที่ผมยังไม่ได้รับดองๆไว้เนี่ยเอามารวมกันได้เท่านี้นะครับผมและรอบที่หนึ่งครับผมแชมเปญโอ้โหจะมาฉลองชัยอะไรยังไม่ออกเลยครับผมบินดุไม่ต้องเอามาแชมเปญนะโอ้โหไปต่อเนื่องเอ้ยหมูเด้งเราลืมไปเลยเมื่อกี้นี่เรานัดกันไว้ใช่ไหมทุกคนว่าจะใช้สูตรหมูเด้งเอามาเดี๋ยวลองดูกันหน่อยว่าสูตรเขาได้ผลหรือเปล่านะเอาเป็นหมูเด้งตัวใหม่เลยกันเพราะเพิ่งออกจากตู้กาชาเมื่อกี้นี้นะครับผมไป Let's go ครับผมบันทึกไปเลยและ ลุยกันต่อที่กาชาครับผมมาพลังหมูเด้งครับผมรอบถัดมาตั๋วต่ำกว่าห้าสิบแล้วยังไงปั๊บอือหือแซลลี่ดีเลยตัวนี้มีอยู่ในเพิ่ม rate กาชาด้วยเนี่ยเพราะเป็นตัวบินใช่ไหมเออผมจำไม่ได้นะครับไม่ได้อ่านมาอือหือตัดตัวไม่ต้องเอามาเอาสามสิบแปดตั๋วยังไงรอบถัดมา ปั๊บอือหือนักเรียนอีกสักรอบหน่อยแม่ตั๋วเดี๋ยวค่อยไปรูบี้บ้างครับสลับไปสลับมานะครับผมอยากเก็บตั๋วไปลงโคโลโบมากกว่านะเลยอยากจะใช้รูบี้นะครับผมและยังไงโป๊ะอือหือแม่มดบินตัวที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยในดีเนี่ยโอ้โหปั้น max ไปแล้วด้วยนะครับขยันมาจังเลยนะเอารอบถัดมายกเลิกรัวๆแล้วตีไปเลยโคนี่ตีเราก็จะกดนะผมให้มันตรงจังหวะอย่างนี้และยังไงสักตัวเดิงสักตัวสักตัวโอ้โหหมูเด้งเรื่องหมูเด้งจริงๆและรอบถัดมาแบบทีเผลอไปเลยครับผมสามร้อยบี้ถัดมาและเป็นแซลลี่ดีเลยเมอรี่บินโอ้โห เก่าเกินใช้ก็ไม่ได้เอาตัวบ้างครับผมสับไปสับมาแล้วปั๊บหมูเจสสิก้าช้างมีเยอะแล้วพี่และทีเผลออีกหนึ่งทีโอ้โหมาเก่งมาบ่อยบ่นเยอะก็มาให้เหลือเกินนะจะพีร้อยแล้วครับพี่ถ้ามาเยอะขนาดเนี้ยนะอ่ะอีกหนึ่งรอบไปอ่ะเป็ดไม่เอาแล้วครับผมรูบี้ดีกว่ารอบถัดมาป้าป้าโอ้โห mission complete ทันทีโอ้โหเห็นเงาตัวแรกแล้วรู้เลยบินโดมาแล้วครับผมอุ้ยเยี่ยมยอดเยี่ยมกูดเอ๊ะว่าแต่เราเปิดกาชาไปเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูกล่องหน่อยก็แล้วกันเนาะสำหรับกล่องการันตีนะครับถึงไหมโอ้ถึงด้วยเว้ยเราเปิดไปกี่ครั้งวะเนี่ยสำหรับรูบี้อู้เจ็ดครั้งพอดีเลยกล่องการันตีแรกพอดีแต่ว่าเดือนนี้ผมได้ครบทุกตัวแล้วนะลุงเคแซลลี่พาเฟ่ครับโคนี่เมียได้หมดแล้วเอามาลองดูแล้วกันนะว่าผมจะได้อะไรเอาเลขอื่นบ้างทุกทีผมชอบเปิดเลขสามศูนย์ใช่ไหมเดี๋ยวรอศูนย์ศูนย์บ้างนะครับว่าจะออกเป็นอะไรได้โคนี่เมทตัวก็ดีนะเอามาเก็บไว้เผื่อไว้ทำเก้าดาว max อะไรเงี้ยถ้าในอนาคตมันเก่งนะครับกดไปเลยแล้วกันมาอะเด้งรอบที่หนึ่ง อะเด้งรอบที่สอง และ รอบที่สามครับผมถัดมารอบที่สี่และรอบนี้แหละรอบตัดสินกระโดดดึงดึงและโคนี่เมดไปพี่หน่วงโอเคไม่เป็นไรถือว่าเราได้ร่างธรรมดามาเก็บดูไว้เป็นพี่หน่วงนะเพราะว่าร่างก่อนหน้านี้เราปั้น hyper max ไปที่เรียบร้อยแล้วหน้ามันก็จะไม่ค่อยเหมือนพี่หน่วงเท่าไหร่บทสรุปนะผมได้อะไรมากันบ้างหนึ่งเลยพี่หน่วงเคสเอ็มจากกล่องการันตีอีกหนึ่งตัวเมื่อสักครู่นี้เนอะแล้วก็บินดุตามที่เราหวังนะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะมีตัวของแซลลี่แม่มดกี่ตัวเอ่ยรู้สึกว่าได้เยอะอยู่โอ้โหสี่เลยเหรอนึกว่าสามนะเรา max เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับสำหรับ hyper max เนอะแล้วก็มีเมอรี่บินนะครับแอลลี่บินเนอะแล้วก็ตัวของโอนี่บินโอ้เท่ากับว่าเราได้แต่ธาตุมืดนะเนี่ยสำหรับตัวบินถ้าแสงได้มาจึ้งหนึ่งนะครับถ้าทางดูจะถูกกับธาตุมืดเนาะและทิ้งท้ายกันนิดนึงนะผมใครที่เห็นตู้บินดุนี้แล้วอยากจะเปิดก็ตามสะดวกสบายเลยนะผมแต่บริหารตั๋วกันดีๆบริหารรูบี้กันดีๆนะครับผมเพราะว่า ทางด้านของ plan เก่าแสงมืดเก่ากลับมาขาย Ranger สี่ตัวตู้แสงและตู้มืดยังคง plan ตามเดิมนะครับผมซึ่งมันจะมาอย่างเร็วสุดคือวันพุธหน้าวันที่สิบสี่หรืออย่างช้าหน่อยเนี่ยอาจจะไปวันที่สิบหกวันศุกร์เนอะหรือว่าช้าสุดๆก็คงจะวันที่สิบเจ็ดนะครับหรือจะช้าไปกว่านั้นอีกก็คือวันจันทร์และคงไม่มีไกลกว่านี้แล้วนะผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเบียดบังเวลาของตู้มืดด้วยนั่นเองเนอะแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยจะมีcollabo มาด้วยวางแผนใช้ ruby ใช้ตั๋วก็ให้ดีแล้วกันว่าตัวไหนเป็นสิ่งที่ทีมเราต้องการมากกว่ากันนั่นเองและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง macronoz กันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย